ไป สายแผ่นปูนนี่ บอกเลยว่า แผ่นปูนนี่จบปัญหาเรื่องฝุ่นหรือว่ากองระเบิดนี่ช่วยได้เยอะครับผม นี่ช่วยเรื่อง เรื่องฝุ่นได้เยอะนะไอเนี่ยกรองผ่านน้ำเนี่ยเห็นไหม มันจะลงมาจากตัวระบายของกรองอากาศกรองดักฝุ่นน่ะแต่ข้างในมันจะมี อ่าลูกกรองอยู่สามลูกจะเป็นถุงผ้าน่ะง่ายๆเลยมันก็จะผ่านถุงผ้าแล้วก็จะลงระบายลงมานี่ นี่คือปัญหาที่ บอกเลยว่าแก้ถูกจุดครับผมเนี่ยเห็นไหม คือมันจะใช้น้ำจริงๆมันต้องใช้น้ำเยอะกว่านี้ นี่มันจะดักจับฝุ่นเห็นไหมแดงๆนั่นน่ะนี่คือฝุ่นนะแดงๆน่ะ เออถ้าไม่มีตัวนี้ก็คือ มันจะฝุ่นออกตรงนี้บางๆบางๆแต่พอเวลาปูนจะหมดมันลมแรงมันก็จะออกแรง แต่ตัวนี้สุดบอกเลยว่าเอาอยู่ครับผมสายแผ่นปูนนี่ต้องเอาอย่างนี้ถังสามร้อยลิตรอาจจะไม่ต้องตัดออกอย่างนี้ก็ได้ตัดแค่ให้มันมีตัวนี้ใส่อ่ะมีท่อใส่พอดีขุดลงไปแล้วก็เจาะรูฝั่งนี้ให้ระบายออกแค่นั้นเอง สายสายแผ่นปูนนี่จบครับผมเจออย่างนี้เข้าไป ฝาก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 ไว้